ครับสวัสดีครับผมวันนี้ได้มีคุณพ่อนะครับผมเพิ่นเป็นเอกข้าราชการบำนาญนะครับผมเพิ่นได้เดินทางมาเยี่ยมชมสวนนะครับผมซึ่ง เพิ่นได้เดินทางนี่ไปเยี่ยมชมสวนหรือว่าไปศึกษาเรื่องมักซิดานี่หลายหม่องหลายจังหวัดนะครับผมไอ้ผม ก็เลยจะขอเรียนถามเพิ่นว่า มักซิดานี่เป็นจังไดครับคุณพ่อไอ้การตลาดเป็นตาตลาดไปได้อีกไกลบ่ครับสำหรับคุณพ่อคิดว่านะครับผม
อืม ช่วงนี้น้อมันก็ คนปลูกเพื่อเอาผลนี่ก็ยังน้อย
ครับผม
เออ แต่ว่า สวนก็หลายสวนอยู่ ส่วนมากเขาสิปลูก เพื่อ
ครับผม
ขยายพันธุ์ขาย
ครับผม
เขาบ่ได้ปลูกเพื่อว่าสิ จำหน่ายผล ก็ตามที่ไปก็หลายสวนเนาะ
ครับ
หลายหม้อง ทั้งอำนาจ ทั้งยโส ทั้งอำเภอน้ำขุ่น
ครับผม
บ่เลย อ้อมอ้อนำหมู่นี้ โดยมากสิเป็นสวนเล็กเล็ก
ไปไปทุกทุกหม่องเนาะครับคุณพ่อ ครับผม
สวนกำลังปลูก บ่หลายต้น
โอ้
มีสวนลุงวีบ้านนาส่วงนี่
ครับผม
ปลูกหลาย ถือว่าหลาย
ครับผม
มันได้ผลนะครับ มีผลหลาย ทางอื่นนี่
ไอ้
บ่ค่อยมีผล
ครับผม
อ่า บ่ค่อยมีผล มีหม้องนี้ รู้สึกว่าออกผลหลาย บ่ว่ายามแล้งยามฝนมาเห็น เห็นอยู่ตลอด นี่เป็นการที่ว่า
ครับ
ดูแลฝรั่งได้ดีแรง
ครับครับผมเพราะว่า
อา
ให้น้ำให้ปุ๋ยอยู่เป็นประจำนะครับคุณพ่อกับกับอีกอย่างหนึ่งนี่ผมไอ้
เออ
ทางอื่นนี่เพิ่นอาจจะเฮ็ดงานแบบ เฮ็ดงานอย่างอื่นไปนำหรือว่ามีธุระไปทางอื่นหรือว่าประกอบอาชีพไปนำแต่ว่าผมนี่บ่เฮ็ดหยังเฮ็ดมักซิดาอย่างเดียวนะคุณพ่อ
เออ
คล้ายๆ อยู่กับมันนี่ตลอดเวลาเลยนะครับ
แม่น เราย่างชมไปนำบ่
ครับผมได้ได้ครับคุณพ่อให้คุณพ่อเว้าเว้าต่อไปเรื่อยๆนะครับคุณพ่อ
เออ เออ นี่คือจั่งซี้นี่
ครับ ครับผม
หน่วยนี่บ่แม่นมันสิเป็นส่ำนี้เดะครับนี่หน่วยนี่
ครับผม
อันนี้เพิ่นเด็ดออกแล้ว
ครับผม
เด็ดออกแล้วให้มันเหลือน้อยน้อยก็ห่อเอาส่ำนี้
เก็บเก็บไปหลายรุ่น ครับ ครับผม
ถ้าสิเอา ห่อหมดนี่ก็ อู้ย เป็นร้อยสองร้อย
ครับ
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นดูแลดีแรงนะ อ่า รู้สึกว่าสุดยอดแห่งการปลูกบักสีดาเลย
ครับ
อันนี้มาชมเป็นครั้งที่สี่แล้วเดะนี่
ครับผมขอบพระคุณอย่างมากครับ
มา มา มาชม มาชมแล้วก็ เปลี่ยนแปลง
ครับผม
บ่คือเก่า มาเทื่อหนึ่งก็เป็นจั่งหนึ่ง มาเทื่อหนึ่งก็เป็นจั่งหนึ่ง อ้าว อ่า บ่คือเก่าเด้อสวนนี่
ครับผมเริ่มอัปอัปเดต
เออบ่แม่นว่า เอ้ย สวนนี้ไปแล้ว แล้วไปก็ส่ำเก่าบ่แม่น
ครับผม
เออ มาบัด เที่ยวหนึ่งก็สิเห็นอันหนึ่ง มาเที่ยวหนึ่งก็สิเห็นอันหนึ่ง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นี่เป็นเสียสวนที่น่าจะศึกษาหาความรู้ ทางนี้มา ครั้งที่สี่แล้ว เออ ไผต้องการก็มา
ครับผมขอบ
หาเบิ่งได้อยู่ บ้านนาส่วง สวนลุงวีบ้านนาส่วง
ครับผมขอบคุณอย่างหลายครับผม
ครับ
ต่อเลยครับผมคนละคนละหน่วยท่านเพราะว่าเพิ่นก็ได้ทดลองมาคือกันนะครับคนคนละลูกลอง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 สลับกันก็ได้ครับผมว่ารสชาติมันจะเท่ากันบ่คนละลูกนั่นนะครับท่าน
ตัวนี้คือ
ท่อ
คือ
ครับผม
อืม
ครับ
หงเป่าหือ
ครับผมให้คุณแม่เพิ่นได้ทดลองนำว่า
หืม ต้องกินได้อะ
หน่วยหน่วยตัวนั้นไอ้คุณพ่อให้ทดลองนำเพิ่นได้เป็นเป็นจังไดรสชาติคือกันอยู่บ่เพราะว่า
โอ้แต่ต้นนั้นสิอ่อนกว่าแน่
แต่ละต้นนี้รสรสชาติเขาจะบ่บ่คือกันนะครับผมเรียกว่าคือกันอยู่ครับคุณพ่อ
คือคือ คือกันอยู่
มันสดเนาะ
ครับผม <laughs>
มา
ครับผม
เออ
ไอ้มักซิดานะครับไอ้ไอ้ขาประจำจึงหลายนะเพราะว่าไอ้ท่านได้ซื้อไปกินแล้ว เพิ่นก็สั่งต่อนะครับมันก็เลยเป็นขาประจำมันก็เลยกระจายไปหลายนะครับผม ก็เลยขายง่ายขายง่ายกว่าผลไม้ทุกชนิดนะผมว่านะเอาไป
อืม
ไปซื้อบางสวนขนาดแช่น้ำเกลือแล้ว
วางขาย ครับผม
มันกินบ่ได้เลยค่ะ
ครับ ครับผม
ไม่หิว
มันเหม็น
เพราะว่าเฮา
ใส่ยาเนี่ยล่ะ
ไอ้ ถ้าจะให้มันได้อรรถรสนี่อย่างน้อยๆถึงจะบ่แซ่บเฮ็ดปลอดสารนี่มันก็
อืม
มันเป็นแบบธรรมชาติของเขานะครับผมมันก็เลยอันนั้นเนาะ
แม่
ก็เลยดีต่อสุขภาพเราในอย่างมากนำนะ
เนาะ กินข้าวออกแล้วมากินจุดนี้จังซี่แหล้วสุขภาพ
ครับ ครับ
ผู้บ่าวเหลือหน่อย
ครับผม
<laughs>
ดีต่อสุขภาพนี่
อืม
คุณหมอเพิ่นว่านี่เจ็ดประการพุ่นนะครับผม ฝรั่งครับ
ตั้งเชียวนี่มาเห็นบักสีดาเพิ่นเป็นหน่วยยามแล้งเลยโอ้เฮ็ดจั่งใดจั่งเป็นนี่นะแปลกอยู่ก็ได้มาศึกษาหาความรู้นำเพิ่นหลายเที่ยวแล้วล่ะ
ครับผม ครับ ครับผม
แต่ว่าเที่ยวนี้มากอะ
ครับ
แฮ่ง แฮ่งห่อหลายขึ้นกว่าเก่า
ครับผมเก็บ
เออบักสีดายามแล้งเป็นหลายปานนี้ก็โอ้เป็นตาเงิดอยู่อันนี้เป็นคน
เก็บเก็บหลายรุ่นแล้วนะครับคุณพ่อนี่ไอ้หงเผาสือครับผม
เอ่อมีความรู้นักปราชญ์หลายแฮง
ครับ ครับผม
มาศึกษา
ครับผม
สิไปพัฒนาเอาสวนเจ้าของบ่ใหญ่ดอกสวนเล็กๆครับอยู่บ้านหนองบัวอารี
ครับผม
ตำบลนาหอมอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลครับ
ครับผม ครับผมเพราะว่าก็
เอ่อไผไกลทั้งนั้นก็อยากไปแวะชมก็ไป ไปดูเด้อผมก็ศึกษาความรู้จากนี่ล่ะ
ครับผม
ไก่อยู่หันก็ไปซื้อหันกินก็ได้ครับ
ครับ
ขอฝากสวนเล็กๆนะครับ
ครับผมไอ้ มักซิดานี่มีผมปลูกได้ประมาณจักต้นครับคุณพ่อ
โอ้บ่หลายครับน้อยๆ
ครับผม
แปดสิบสี่ต้น
แปดแปดสิบบ่ครับผม
ครับแปดสิบแปดสิบสี่ต้น
แปดสิบก็ถือว่าหลายเนาะครับ
ครับ
ไอ้ต้นประมาณประมาณจักเดือนเนาะครับผมคุณพ่อ
เออเดี๋ยวนี้มัน ต้นสองเดือนแต่ว่าซื้อต้นใหญ่มาปลูก
ครับครับผม
เอ่อต้นละ สี่ห้าร้อย เอามาปลูก
ครับผม เพราะว่าครับผม
มันก็ได้ ต้น ครับ
พอคุณพ่อนี่เพิ่น มักซิดาเพิ่นนะครับผมเพิ่นเพิ่นได้เดินทางนี่ไปหลายสวนนะครับผมเพิ่นจะเอาจากจากสวนเท่านั้นนะครับผมเพิ่นเพิ่นบ่ได้แบบสั่งซื้อนะครับผม ไปซีมซะก่อนนะครับผมเพิ่นจังค่อยจะเอาต้นพันธุ์ไปปลูกนะครับผม
อยู่นี่ก็ซิมจุดอิ่ม
ครับผม ครับผม
แต่ว่าแซ่บหลายอยู่นี่
ครับผม
หงเปาสือนี่อุ้ยสุดยอดแน่
เพิ่นไปเบิ่งหลายสวนนะเพิ่นก็เลยเอาไปพัฒนาสวนเพิ่นนะ
ครับ
ว่าเฮ็ดจั่งใดจะให้มันได้ดีกว่าหลายๆสวนที่ไปเบิ่งมาเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับผม
เออหงเปาสือนี่ไปเบิ่งสวนอื่นเป็นพันธุ์ดูไบ
ครับ ครับผม
แต่ว่าอยู่นี่พันธุ์กินผล
ครับผม
ผลหลาย อืมผลหลายสมซื่อนี่
ครับ
นี่นี่หลายแฮง
ท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากคุณพ่อเพิ่นนะครับผม หรือที่อยู่ใกล้ไอ้อำเภอทุ่งศรีอุดมนะครับผมอยากไปเยี่ยมไปชมหรือว่าอยากไปปรึกษาหารือไอ้เรื่องมักซิดากับเพิ่นก็ไปได้เนาะครับคุณพ่อ
ครับ
บ้านบ้านหยังบ่ครับคุณพ่อ
บ้านหนองบัวลี
ครับผมเบอร์
ตำบลนาหอม
ครับผม
อำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบล
ทุ่งศรีอุดม เบอร์โทรเท่าไหร่เนาะครับคุณพ่อ
บ้าน โอ้ ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
แปดหนึ่งหก
ครับผม
หกห้าหกเก้า
ครับผม
ครับ
ว่าขอ
ยินดีต้อนรับครับ
ขอทวนอีกเที่ยวนะครับคุณพ่อเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสี่ แปดหนึ่งหก หกห้าหกเก้า
ครับผมหรือจะเบิ่งข้อมูลใน Facebook ของคุณพ่อก็ได้เนาะครับผม
อ่าเบิ่งนี่ขจรทรัพย์ครับ
ครับผม Facebook
ครับ
ขจรศักดิ์นะครับผม
ครับ เป็นสวนเล็กๆกำลังก่อตัว
ครับผม ครับผม
ปลูกเพื่อกินดอกบ่ได้เพื่อขายดอก หามีคนไกลแท้มากอ่ะเอาฝาก
ครับ ครับผมเพื่อ
กินอิ่มแล้วก็จังซื้อเมื่อ
เกษตรมือใหม่ผู้ใดอยากจะปลูกมักสีดาเพื่อไปเบิ่งเนี่ยเพื่อมันจะทำให้เรานี่เกิดแรงบันดาลใจ
ครับ ครับ
อยากจะปลูกมักสีดาจังซี่เนาะครับผม
ครับ เพราะว่าปลูกนี่บ่หวังหวังขายปานใดดอก หวังว่าให้พี่น้องมาเล่นนำก็ให้กินอิ่มหนำสำราญกินแล้วคันแซ่บก็ซื้อเมื่อว่าบ่แซ่บบ่ต้องซื้อนะครับ ให้ให้กิน ให้กินจนอิ่ม
ครับผม ผมคือกันนี่ที่แรกบ่คิดว่าจะได้ขายดอกแต่ว่ามัน
ครับ
ถ้ามันแซ่บแล้วมันขายได้ในตัวของมันเองนะครับผมเดี๋ยวนี้ขายดีขายดีขนาดไหนครับคุณพ่อที่สวนผม
เออ คิดว่า คือเอาเอา เอาผู้ผู้กินเป็นหลักคันกินแล้วว่าโอ้บ่แซ่บดอกเออบ่ต้องซื้อบ่แซ่บบ่บ่ซื้อถ้าแซ่บจั่งซื้อ
ครับ ถ้าเฮ็ดปลอดสารนี่ผมว่าอร่อยทุกสวนนะครับคุณพ่อ
ครับ
อร่อยทุกสวน
อ่าโอเคสุดยอดครับอยู่นี่
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ครับผมก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อเพิ่นหลายๆที่ได้
ครับ
มาเยี่ยมชมสวนแล้วก็มาหลายครั้งนะครับผมกราบขอบพระคุณครับ
สุดยอดครับ สวนลุงวีสุดยอด